คุณฟังผมนะคุณฟังผมนะ
กับสามีเรา
ไอ้เรื่องจดทะเบียนไม่จดทะเบียนเนี่ยมันมีอีกประเด็นหนึ่งมันเป็นเรื่องของเอ่อทะเบียนทางราชการนะแต่เรื่องของศีลธรรมเนี่ย
เข้าใจค่ะศีลธรรม
คุณมีสามีอยู่แล้วเนี่ยทำไมคุณถึงไปเป็นชู้ทำไมเป็นชู้อีก
มันก็เป็นเป็นความอารมณ์
อ่า
ความรักมั้งคะ
ความรักแล้วแล้วคุณรู้ไหมตำรวจเนี่ยเขามีลูกมีเมียอยู่แล้ว
รู้ค่ะ
รู้แล้วคุณก็ยอมเป็น
ใช่เพราะเขา
ทำไมคุณไม่สงสารเมียสงสารลูกเขาเหรอ
เพราะเขาบอกว่าเขาทำเรื่องเขาคุยกับภรรยาเขาเขาขอหย่าภรรยาเขาหลายรอบแล้ว
เออ
แต่ภรรยาเขาเสนอมาถ้าจะหย่าก็ได้แต่ขอสิบล้าน
เออ
เขาบอกถ้าสิบล้านก็อยู่กันในแบบนี้แหละ
เอางี้ทนายถามรู้ทั้งรู้ว่าเขามีเมียแล้วรู้ไหมว่าเขามีลูกด้วยกัน
รู้ค่ะ
รู้แต่เราก็ยังไปเป็นชู้
ค่ะ
ทั้งที่เรามีผัวอยู่ด้วย
ค่ะ
วันนี้ที่มาร้องทนายไพศาลเนี่ยอยากให้จัดการตำรวจคนเนี้ยเอาให้มันโทษหนักกว่านี้แล้วไปบอกเมียมันด้วยอย่ามาฟ้องประมาณนี้
ใช่ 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 ใช่เพราะว่า ไม่ใช่ฉันผิด คนเดียวเพราะว่าสามีคุณเป็นคนมาหาฉันเองไม่ใช่ฉันไปหาสามีคุณ
อ๋ออืม อืม ก็คือเราเนี่ยตบมือข้างเดียวไม่ดัง
มันไม่ดังหรอกค่ะ
ตามหากันจนเจอ
ใช่
คุณเชื่อเรื่องนรกสวรรค์ไหม
เชื่อค่ะ
คุณเชื่อเรื่องต้นงิ้วไหม
เชื่อค่ะ
แล้วคุณมาร้องผมเนี่ยคุณคิดว่าผมจะช่วยคุณไหม
อันนี้ที่ฉันไม่ไม่สามารถจะตอบได้
เออเออคุณฟังผมนะคุณยินยอมนะนะ
ว่า อ่า ค่ะ
คุณไปปฏิบัติธรรมไปถือศีลนะไปหัดสวดมนต์หัดแผ่เมตตา
อันนั้นที่ฉันทำทุกวัน
เอ่อแล้วก็ ผมช่วยได้อย่างเดียวนะคำแนะนำให้คุณนะ ให้คุณปล่อยวางเข้าหาธรรมะเรียนรู้เรื่องกรรมศีลธรรมนะคุณมาหาทนายไพศาลแล้วผมไม่เคยเจอนะแบบเนี้ยอย่างคุณเนี่ยมันเข้าตำรานะกินที่ลับไขที่แจ้งนะแล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันทำลายทั้งครอบครัวคุณเองทำลายทั้งครอบครัวตำรวจนี้ไอ้ตำรวจนายเนี้ยที่มันทำเนี่ยมันก็ผิดอยู่แล้วนะแต่ส่วนเขาจะรับผิดรับโทษยังไงเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลหรอกเรื่องนี้นะเดี๋ยวถ้าผ่านออกไปเนี่ยเขาไลฟ์สดกันอยู่เนี่ยนะ ยังไงเดี๋ยวก็มีคนไปตามหาเนี่ยตำรวจคนนี้เป็นใครเดี๋ยวก็คงโดนโทษหนักกว่านี้
อ่าฮะ
แต่โทษที่มันจะรับอย่างเนี้ยคุณสองคนเนี่ยถ้าตามภาษาวัยรุ่นคุณยินยอมให้ผมพูดนะ
อ่ะพูดเลยค่ะ
เขาเรียกว่าคุณได้เจอกันหรอคุณตามหากันจนเจอแล้วนะ
อ่า
เออคุณจะไปเจอในนรกอีกผมพูดอย่างนี้นะ
อ่า
ต้นงิ้วมีแน่เพราะคุณเนี่ยเท่ากับทำลายคุณไม่สงสารแฟนคุณเหรอผัวคุณเนี่ยที่เลิกไปเนี่ยสงสารเขาไหม
สงสารค่ะ
นะแล้วคุณทำทำไมอ่ะ
คือตอนนั้นก็พูดตรงๆแหละมันตอนนั้นมันก็ ก็พูดตรงๆ
อืม
ความรักมันก็บังตาใช่
ความรัก